สวัสดีค่ะ มือใหม่หัดทำ YouTube ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel ติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ วันจะเอาเทคนิคการทำช่องด้วยมือถือ และตัดต่อคลิปด้วยด้วยมือถือและ iPad ค่ะ วันจะทำ playlist เกี่ยวกับการใช้ iPhone และ iPad แยกย่อยมาให้พี่ๆน้องๆที่ใช้ iPhone และ iPad ลองดูนะคะ ทุกคลิปที่วันทำในช่องติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube ที่เห็นเอฟเฟกต์ต่างๆ เห็นฉากต่างๆ ซึ่งวันขอบอกว่าฉากสวยๆ <laughs> ไม่รู้ว่ามันจะเป็นฉากสวยๆ ของพี่ๆน้องๆไหมนะคะ แต่ทุกอย่างวันทำมาจาก iPhone ค่ะนะคะ อุปกรณ์วันมีเท่านี้ค่ะ และ iPad ค่ะ เพียงแต่ iPad เป็น iPad Pro โอ้ยเห็นความเก่านะคะ ใช้มา สาม ปีแล้วนะคะ iPad Pro รุ่นแรกค่ะ รุ่นแรกแล้วก็มันมีคีย์บอร์ดนะคะ คีย์บอร์ดคือซื้อแยกมาต่างหากนะคะ นี่ค่ะ iPad Pro นะคะ หน้าจอสวยมาก เอ๊ะแล้วก็มีปากกานะคะ ที่เราใช้ทำหน้าปกนะคะ อันนี้หลายๆคนอาจจะบอกว่าทำไมทำตามวันดูยากจังนะคะ นี่วันมีอุปกรณ์เท่านี้ค่ะ พี่ๆน้องๆจ๋าแล้วก็ขาตั้งกล้องธรรมดาค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นวันจะทำทุกเทคนิคในการใช้เดี๋ยวขอเอาออกจากหน้าจอ ในการใช้ iPad และ iPhone ในการทำคลิปและทำช่อง YouTube ค่ะ ส่วนพี่ๆน้องๆอยากได้ตรงไหนที่เห็นวันทำคลิปนะคะ อยากได้อยากให้วันแชร์วิธีการทำแบบไหน ส่งข้อมูลมาเลยค่ะ เม้นได้ทุกเม้นแล้วเดี๋ยววันทำให้ดูเนี่ยนะคะ วันนี้วันจะพาทำเทคนิคการใช้เห็นความเก่าเก่าแล้วค่ะ สองสาม ปีแล้วนะคะ ของ iPhone และ iPad นะคะ เทคนิคการทำช่อง YouTube ด้วย iPhone และ iPad จ้า ซึ่งมันไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยววันบอกทุกเทคนิคง่ายหมดเลยจ้าพี่น้องทำได้และคลิปของเรา วันเรียกว่ามันมีเอฟเฟกต์ไม่เยอะ แต่มันเป็นคลิปแบบ professional ทุกอย่าง เดี๋ยวแชร์ให้ดูนะคะ กดติดตามกด Subscribe ไว้ได้เลย และวันนี้วันจะมาแนะนำเบื้องต้นว่าโปรแกรมอะไรบ้างที่วันใช้ใน iPhone และ iPad ของวันนะคะ เดี๋ยวไปดูด้วยกันค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ คลิปทุกคลิปที่พี่ๆน้องๆดูในช่องติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube และในช่องมาดามบ้านนาสวีเดนวันใช้ iPhone ในการถ่ายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปกลางวันหรือกลางคืนนะคะ ใช้ iPhone ในการถ่าย แล้วขออนุญาตนะคะ คือตวันต้องขออภัยคือ <laughs> ไม่ได้อวดรวยนะคะ ต้องขออภัยพี่ๆน้องๆหากว่าฟังแล้วแบบไม่ชอบใจไม่ไม่สะดวกใจอะไรแบบนี้โอ๊ยวันเป็นคนไม่ติดหรูนะคะ แต่คุณสามีวันเป็นคนติดแบรนด์ iPhone ค่ะ เขาซื้อ iPhone สิบสอง ค่ะ ให้วันแบบเซอร์ไพรส์วันปีใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นวันก็เลยได้ใช้ค่ะ เห็นไหมคะว่าความชัดความสวย ความคมชัดของ iPhone สิบสอง เวลาถ่ายคลิปสวยมากๆค่ะ แล้วมันเปลี่ยนแสงกำหนดแสงได้ ซึ่งวันเพิ่งได้มันมาครอบครองเมื่อปีใหม่ วันยังรู้จักวิธีการใช้ไม่เยอะ แต่ iPhone สิบเอ็ด นะวันรู้ดีมากเลยค่ะ วันใช้มาปีกว่าๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีเทคนิคอะไรวันจะบอกค่ะ ตอนนี้นะคะวันนั่งอยู่ในห้องครัวที่มันแสงมืดมากๆ ให้เราแตะนิ้วไปที่หน้าจอค่ะ แล้วมันจะกำหนดแสงได้ คือตอนนี้วันเรียกว่าแสงสวยนะคะ พอเราถ่ายคลิปลงไปสักพักหนึ่ง iPhone สิบสอง จะปรับแสงให้เราอัตโนมัติค่ะ จากมืดจะปรับเป็นสว่าง แต่ว่าสว่างแบบไม่ได้สว่าง ไม่ได้สว่างสวยมากนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากปรับแสงของคลิป ให้เราจิ้มไปที่หน้าจอค่ะ แล้วก็ปรับดูค่ะ คือจิ้ม จิ้มหาแสงมันจะเป็นรูปพระอาทิตย์ใช่ไหมคะ จิ้มหาแสงได้เลยค่ะว่า อยากให้แสงมันไปตรงไหน คือตอนนี้แสงเข้าหน้าวันสวยมากๆ และวันจะเรียนรู้การทำคลิปสวยๆจาก iPhone สิบสอง แล้วเดี๋ยวจะมาบอกเทคนิคอีกครั้งค่ะ คลิปทุกคลิปวันทำมาจาก iPhone สิบสอง ล้วนๆ คลิปจะบอกว่าไงล่ะ คลิปที่เห็นหลังจากวันที่หนึ่งมกรานั่นคือคลิปจาก iPhone สิบสอง ส่วนก่อนหน้านั้นวันใช้ iPhone สิบเอ็ด ถ่ายนะคะ เพราะฉะนั้นภาพมันแจ่ม ภาพหน้าคนมันไม่ได้สวยวุ้งวิ้งเป็นเกาหลี แต่มันจะสวยชัด เอ๊ะเป็นไงคะ สวยชัดไหมคะ และเวลาเราถ่ายรูปวิวนะคะ iPhone สิบสอง สุดยอด ถ่ายแสงพระอาทิตย์เป็น เป็น เป็นประกายค่ะ เหมือนที่วันให้พี่ๆน้องๆดู เดี๋ยววันจะแนบรูปให้ดูนะคะ ถ่ายสวยมากๆเลย แล้วปรับแสงลานหิมะ ลาน ลาน สเก็ตน้ำแข็ง แม่น้ำที่เป็นน้ำแข็งเป็นสีฟ้าใสสวยมากๆค่ะ แล้วเดี๋ยววัน วันน่ะชอบลบรูปตัวเองทิ้ง เดี๋ยววันจะไปหาแล้วเอามาให้ดูนะคะว่ามันปรับแสงได้ยังไง แล้วเวลาเราทำหน้าปก รูปที่เราถ่ายจาก iPhone หรือ iPad เราปรับแสงได้นะคะ ซึ่งเดี๋ยววันจะพาไปดูวิธีการปรับแสงแล้วปรับได้สวยมากๆ พร้อมกับแอปพลิเคชันที่วันใช้ในการตัดต่อคลิปและการสร้าง YouTube ไปดูกันจ้า
โปรแกรมแรกที่แนะนำก็คือ Keynote Keynote เป็นโปรแกรมที่ติดมาใน iPhone และ iPad ทุกเครื่องหรือแม้แต่ Mac นะคะ Keynote ใช้ใช้สำหรับการสร้าง Presentation ค่ะ แต่เราเอามาประยุกต์ในการทำหน้าปกคลิป YouTube ในการใส่ฟอนต์ภาษาไทยสวยๆ และการทำ Introduction สวยๆ Keynote ยังสามารถกำหนดเอฟเฟกต์การสร้างคลิปต่างๆ เอฟเฟกต์การกำเนิดตัวหนังสือต่างๆ อีกเยอะแยะมากมายค่ะ เดี๋ยวจะพาทำทีละโปรแกรม แล้วเอามาใช้ใน YouTube ได้ยังไงต้องติดตามชมนะคะ โปรแกรมที่สองคือ iMovie iMovie เป็นโปรแกรมสำเร็จรูปในการทำคลิป ทำ Introduction ง่ายๆ ด้วยโปรแกรมสำเร็จรูปที่มีติดตัวในเครื่อง iPhone และ iPad ค่ะ สามารถเอามาตัดต่อทำคลิป เรียงลำดับคลิป ใส่เอฟเฟกต์เสียงและเสียงเพลงได้ แล้วติดตามชมเทคนิคดีๆนะคะ โปรแกรมที่สามที่ต้องโหลดเอามาอยู่ในเครื่องนะคะ ก็คือโปรแกรม Remini เอาไว้สำหรับปรับความคมชัดของรูปคน ในกรณีที่เราต้องการใช้รูปคนมาทำเป็นหน้าปก หน้าปกจะได้คมชัดสวยงามขึ้นค่ะ โปรแกรมที่สี่ โปรแกรม PicsArt โปรแกรมสำหรับทำโลโก้ ทำปก ตัดต่อปก ใส่ตัวหนังสือ ใส่รูป ใส่โลโก้ต่างๆ ต้องโหลดค่ะ และดูวิธีการทำหน้าปกด้วยโปรแกรม PicsArt เยอะแยะมากมาย ลงไว้ให้ดูในช่องติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube ทุกโปรแกรมทุกปกที่ทำ ทำมาจากโปรแกรม PicsArt ทั้งสิ้นค่ะ โปรแกรมที่หก Facebook ใช้สร้างเอฟเฟกต์ ทำปุ่มกดติดตาม หรือปุ่ม Subscribe และสามารถสร้าง Introduction ด้วย Story ที่มีใน Facebook ด้วยนะคะ เทคนิคการทำ Introduction ด้วย Facebook ลงไว้ให้ดูแล้วหลายโปรแกรมค่ะ หลายตัวอย่างคลิปดูได้ที่ช่องติวเข้มเช่นเดียวกันค่ะ โปรแกรมต่อไป โปรแกรม Eraser สัญลักษณ์แบบนี้นะคะ เอาไว้ตัดฉากหลังรูปที่เราต้องการทำปก ตัดโลโก้เป็นรูปร่างต่างๆ และตัดฉาก green screen ในการทำฉากที่เราต้องการใส่ลงไปในคลิปให้มีความสวยงามและเป็น professional ทุกเทคนิคที่ดูอยู่ในช่องติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube ทุกคลิปในช่องมาดามบ้านนาสวีเดน วันใช้การตัดต่อผ่าน iPhone และ iPad โดยการใช้โปรแกรมฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โปรดติดตามเทคนิคอื่นๆ อีกมากมายที่จะทยอยลงให้ดูเป็นเทคนิคดีๆ ง่ายๆ และฟรีๆ ที่นี่ติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube ค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไป กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ